ถ้าคุณเป็นแพทย์เหมือนผม คุณจะจัดการภาษีได้อย่างมั่นใจมากขึ้นหลังฟังคลิปนี้จบนะครับ ผมขอแบ่งรายได้แพทย์เพื่อง่ายต่อการเข้าใจเนาะ ขอแบ่งเป็น หนึ่ง รายได้จากแพทย์รัฐบาลนะครับ สอง แพทย์เอกชน สาม แพทย์รัฐบาลที่รับงานเอกชนด้วย สี่สิบ วงเล็บหนึ่งเนี่ยครับ ก็คือเงินเดือนเนาะครับ หมายถึงว่าสมมตินายแพทย์ A เป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนทั้งเดือนหรือเงินอยู่เวรหรือค่าจ้างอะไรก็แล้วแต่รายได้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น สี่สิบ วงเล็บหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ หนึ่งแสน นะครับ ทั้งปีนะ สี่สิบ วงเล็บสองเนี่ยเป็นงานที่จบเป็นครั้งครั้งเนาะ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายอย่างเช่นนายแพทย์ A ทำงานประจำโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง แล้วไปรับเวรเอกชนนอกเวลาราชการกลางคืน แล้วเขาให้อยู่ผู้ป่วยใน แล้วให้ค่าชั่วโมงเนี่ย ไอ้ค่าชั่วโมงเนี่ยเป็น สี่สิบ วงเล็บสองนะครับ ที่การันตีว่าแต่ละชั่วโมงได้เท่าไหร่เนี่ย เราก็ขึ้นอยู่กับสัญญาจ้างด้วย แต่โชคดีมากที่ปีที่แล้วเนี่ยค่ารายได้แพทย์จาก สี่สิบ วงเล็บสอง เกิน หนึ่งล้านแปดแสน บาท ก็ไม่ต้องจดแวตนะครับ ไม่ต้องจดบริษัทเนาะ แต่ถ้านาย A ใช้ความรู้ความสามารถในวิชาชีพ ข้อดีของ สี่สิบ วงเล็บหก เนี่ยครับ ก็คือสามารถหักค่าใช้จ่ายเหมาจ่ายได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะหักค่าใช้จ่ายตามจริงได้นะครับ ถัดไป สี่สิบ วงเล็บแปด นะครับ แพทย์คนไหนเป็นเจ้าของโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลนั้นมีเตียงนอน จะได้รายได้เป็น สี่สิบ วงเล็บแปด ผมเน้นย้ำนะ ต้องมีเตียงนอนถึงจะได้เป็น สี่สิบ วงเล็บแปด ท้ายนี้ผมก็อยากจะบอกว่าภาษีแพทย์เนี่ยมันก็ซับซ้อนนิดนึง เราต้องยื่นภาษีกลางปีก่อนวันที่ สามสิบ กันยายนของทุกปีเนาะ เขาเรียกว่าภงดเก้าสี่ ก็คือภาษีตั้งแต่ สี่สิบ วงเล็บหก ถึงวงเล็บแปด แพทย์ที่มีรายได้ตั้งแต่เกิน หกหมื่น บาท หรือถ้าจดทะเบียนและยื่นคู่สมรสเนี่ยเกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ก็ต้องยื่นภาษีกลางปี ภาษีกลางปีที่เกี่ยวข้องกับแพทย์ก็จะเป็น สี่สิบ วงเล็บหก กับ สี่สิบ วงเล็บแปด ที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ สมมุติแพทย์ A ฐานภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ สมมุติซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเงิน หนึ่งแสน เหมือนได้เงินทอนเลย สามหมื่นห้าพัน ทันทีเลย ลองคิดดูครับ คุณสามารถหาการลงทุนอะไรที่ได้ผลตอบแทน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนั้นได้ไหม ถ้าสนใจอยากให้วางแผนภาษีให้เหมาะกับเป้าหมาย แล้วตรงกับเป้าหมาย แล้วไปถึงเป้าหมายทางการเงิน แล้วก็ได้ประโยชน์ทางภาษีสูงสุดก็ปรึกษาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง Facebook ทิ้งไว้กับช่อง YouTube ทิ้งไว้นะครับครับ